สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำ Effect เป็นรูปควันกันนะครับ เปิดโปรแกรมขึ้นมาเลยครับ ไปที่ 16:9 ครับ จากนั้นเลือกไปที่ Media ครับ เลือกพื้นหลัง เลือกเป็นสีดำนะครับ แตะไปที่พื้นหลังแล้วก็ลากไป ประมาณ10 วินาที นะครับ จากนั้นไปที่ Layer ไปที่ตัวอักษร พิมพ์คำที่เราต้องการนะครับ อันนี้เราเป็นรูปแบบควันนะครับ เดี๋ยวให้ได้บรรยากาศนะครับงั้น ผมจะใช้คำว่า บ้าน ผีสิงละกันนะครับกดตกลง รู้สึกว่าตัวอักษรเราจะเล็กไปหน่อยนะครับเราก็ต้องขยายขึ้นมานะครับ ฟอนต์ยังไม่สวยนะครับเราก็ไปเปลี่ยนฟอนต์นะครับที่เมนูนี้นะครับ ไปที่ไทย จากนั้นเราก็เลือกได้เลยนะครับฟอนต์ว่าเราจะเลือกเป็น ตัวไหนเดี๋ยวขออนุญาต เลือกฟอนต์ก่อนนะครับ ลองดูตัวนี้ซิ โอ้อันนี้ดูไม่รู้เรื่องนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ ลองดูตัวนี้ โอเคอันนี้น่าจะได้นะครับ เราก็ขยับ ปรับขนาดนะครับ ตามที่เราต้องการนะครับ แล้วก็เอาไว้ตรงกลาง โอเคครับเราได้ขนาดที่เราต้องการแล้วนะครับ จากนั้นเราไปแตะที่ตัวอักษรนะครับ เราก็ลากให้ตัวอักษรนี่เข้ามาอยู่ในพื้นดำของเรานะครับ นะครับอยู่ในพื้นดำแล้ว จากนั้นนะครับเราจะเอา ภาพคลิปของเป็นควันนะครับเป็นควันเข้ามานะครับโดยเราโหลดจากที่อื่นเข้ามานะครับเอามาไว้ที่เครื่องมือถือของเรานะครับ จากนั้นเราก็ไปที่ Layer ไปที่ Media ครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ที่เราดาวน์โหลดมานะครับ กดไปที่ดาวน์โหลด นี่ครับเราจะได้รูปควันเข้ามาแล้วนะครับเรากดดูนะครับ เป็นรูปควันประมาณนี้นะครับ อันนี้ควันมันทับ ตัวอักษรของเราอยู่นะครับเราก็ติ๊กไปที่ตัวอักษรนะครับ แล้วก็ เราจะเห็นจุดไข่ปลาตรงด้านซ้ายมือนะครับ3จุดนี้นะครับให้คลิกไป1ที ก็จะมีเมนูย่อยนะครับเมนูย่อยเนี่ยเราก็เลือกนำมาด้านหน้าสุดนะครับ นี่นะครับ ตัวอักษรของเรานี่ก็จะมาอยู่ด้านบนของควันแล้วนะครับ เราก็เล่นดูนะครับ โอเค นะครับ ประมาณนี้เราก็ลองปรับ ควันดูนะครับว่าให้มัน แบบว่าอยู่ตรงกลางอะไรเงี้ย เราแตะไปที่อักษรของเราทีหนึ่งนะครับ จากนั้นเมนูด้านขวามือเนี่ย มันจะมี คำว่าการเคลื่อนไหวตอนเข้านะครับเราคลิกไป1ทีนะครับ มีเมนูย่อยขึ้นมาอีกนะครับ ให้เลือก ลากไปทางขวานะครับ มันจะมีตัวอย่าง อักษรเราจะโชว์ขึ้นมาเลยเป็นตัวอย่างนะครับอันนี้มันเร็วไปนะครับ ผมจะปรับให้มันดูช้าลงหน่อยนะครับ เราช้าลงหน่อย ผมปรับเป็น3แล้วกันนะครับ ให้มีความช้า เราก็เลื่อนดูนะครับ โอเคเราได้แล้วนะครับ แต่มันยังไม่เนียนนะครับมันยังเป็นแข็งๆอยู่นะครับ เราจะทำให้มันเนียนขึ้นนะครับโดยเราจะใส่ Effect นะครับ Effect เพิ่มเติมนะครับ ให้ไปที่ layer นะครับตรงนี้ จากนั้นไปที่ Effect นะครับ Effect คือตรงนี้ ไปที่ Effect พื้นฐานนะครับ ไปที่การเบลอภาพ นะครับเราจะเบลอให้มัน ดูแบบมีความเนียน มากยิ่งขึ้นนะครับ เราก็ลากไปให้สุดนะครับ จากนั้นเราก็ดูนะครับว่าอักษรตัวแรกเรา คำบอใบไม้นะครับโอเคโผล่มาตรงนี้แล้ว แล้วก็ย่อนะครับย่อไอ้ตัวเนี่ย ตัวการเบลอภาพเนี่ยให้มันพอดีกับ ตัวอักษรนะครับ โอเคครับ นี่นะครับ จากนั้นนะครับเราจะใช้การเบลอทีละตัวอักษรนะครับเราก็ต้องใช้เมนูนี้นะครับที่มันเป็นลูกกุญแจนะครับ ฝั่งซ้ายมือนะครับที่ผมชี้อยู่นี้ คลิกไป1ทีนะครับ จากนั้นเราก็เลื่อนไปทีละตัวอักษรนะครับ ลองเลื่อนมานะครับแล้วก็ขยับ ไปทีละนิดนะครับ ตอนนี้ก็ละเอียดนิดนึงนะครับ ช้านิดนึง แต่ยังไงก็ไปลองทำกันดูนะครับ ลากไปให้สุดเลยนะครับ โอเคสุดแล้วครับ งั้นเราก็ดูอีก ครั้งหนึ่งนะครับ โอเคมีความเนียนขึ้นมานิดนึงนะครับ แต่ก็ยังไม่พอใจนะครับเราเพิ่ม Effect อีก อันหนึ่งไปที่ layer แล้วก็ Effect นะครับ มันจะมีรูปคลื่นน้ำนะครับเราก็คลิกไป ที่เป็นคลื่นน้ำนะครับ นี่ครับตัวอย่างก็จะเป็นคลื่นน้ำอย่างนี้นะครับผม แล้วก็ปรับเหมือนเดิมนะครับ ไปที่ทีละตัวอักษรเหมือนเดิม กดที่ ลูกกุญแจนะครับ จากนั้นก็เลื่อนไปเรื่อยๆทีละตัวอักษร โอเคครับเรียบร้อยแล้ว เราก็ดูผลงานของเรานะครับ โอเคครับเรียบร้อยครับเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะทำได้แล้วนะครับเป็น Effect ของควันนะครับสามารถที่จะไปดัดแปลงนะครับเป็นคำอื่นๆได้นะครับลองไปเล่นกันดูนะครับสำหรับ EP นี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับ